Java Kotlin และ Groovy มีความแตกต่างหลักในเรื่องลักษณะภาษา ความปลอดภัย การใช้งาน และการสนับสนุนโดย Java เป็นภาษาที่เน้นการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ และมีความสามารถกว้างขวาง Kotlin เป็นภาษาทันสมัยที่เน้นความกระชับปลอดภัย และรองรับการเขียนโปรแกรมเชิงฟังก์ชัน ส่วน Groovy เป็นภาษาแบบไดนามิกที่เน้นการเขียนสคริปต์และการสร้าง DSL ที่มีไวยากรณ์ยืดหยุ่น Java ลักษณะภาษาโปรแกรมเชิงวัตถุ OOP แบบดั้งเดิม การใช้งานเป็นที่นิยมอย่างมากในวงการพัฒนาแอปพลิเคชัน โดยเฉพาะแอปพลิเคชันขนาดใหญ่และระบบเซิร์ฟเวอร์ จุดเด่นมีความเสถียรและรองรับเครื่องมืออย่างกว้างขวาง Kotlin ลักษณะภาษาแบบ STATIC TYPED มีความกระชับ และทันสมัยกว่า Java การใช้งานเป็นที่นิยมอย่างมากในการพัฒนาแอปพลิเคชัน Android จุดเด่น กระชับใช้โค้ดน้อยกว่า Java ในการทำงานเดียวกัน ปลอดภัยลดโอกาสเกิดข้อผิดพลาดขณะคอมไพล์รองรับการเขียนเชิงฟังก์ชัน ผสมผสานการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ และเชิงฟังก์ชันได้อย่างลงตัว ความเข้ากันได้กับ Java ทำงานร่วมกับ Java ได้อย่างสมบูรณ์ Groovy ลักษณะภาษาแบบ Dynamic TYPED ที่มีไวยากรณ์ยืดหยุ่นและกระชับ การใช้งานเน้นการเขียนสคริปต์และการสร้าง Domain Specific Languages DSLs จุดเด่น ความยืดหยุ่นเหมาะสำหรับงานที่ต้องการความรวดเร็วและปรับเปลี่ยนง่าย ง่ายต่อการเรียนรู้เป็นมิตรกับนักพัฒนา Java ที่คุ้นเคยอยู่แล้ว การใช้งานใน Gradle เป็นที่นิยมใช้เขียนสคริปต์ build ใน Gradle แต่ Kotlin DSL ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ สรุปความแตกต่าง Java ภาษาพื้นฐานที่มั่นคงใช้งานได้หลากหลาย Kotlin พัฒนาต่อยอดจาก Java เน้นความกระชับปลอดภัย และทันสมัยเหมาะกับงานที่ต้องการประสิทธิภาพ และความรวดเร็วในการพัฒนา Groovy ใช้สำหรับการเขียนสคริปต์และงานที่ต้องการความยืดหยุ่นสูง